สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโก๋ต๋องคนล่าฝันนะครับ วันนี้ให้ดู งานบุญที่อำเภอบ้านด่านนะครับ ตู้ทึบเยอะมาก อ๋อ ตู้ทึบซิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูขบวนก่อน ตู้ทึบหล่อๆเลยนะครับ รีโว โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ มานานแล้วเปล่า โอ้คันนี้ไหมสวยจัด อ๋อคันนี้ซิ่งจัดนะครับ ด้านหลังจะเป็น รถบรรทุกนะครับ อิสุโรบครับ คันนี้รอจัด โรบคอปอีซูเยอะนะโซนนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมต่อที่วัดนะครับ